ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญดอน Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น EP ที่ 5 หรือที่4จำไม่ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตบริเวณนะครับที่จะสร้างบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ดำเนินการไปหลายอย่างนะครับ เมื่อกี้นะครับตั้งแต่เช้าแล้วนะครับได้เดินไฟนะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในการก่อสร้างนะครับ โดยนั่นครับเห็นเหลืองๆไหมนะครับ ลากมาจากบ้านของพ่อน้องขวัญผมชี้ไปไหนเนี่ยฮะบ้านหลังนี้นะฮะลากมาแล้วก็สีเหลืองๆก็คือจะเป็น จุดที่วางตัวคัตเอาท์เอาไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ลากเสร็จแล้วนะครับเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับ แล้วก็บริเวณนะครับ ตรงนี้ก็ทำการปรับดินนะครับให้เสมอนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการกองดินเอาไว้ประมาณ 5 คันรถแล้วก็ใช้รถตัวของผมเนี่ยดันนะครับเพื่อเสมอ พื้นที่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าบ้านหลังเล็ก ๆ ก็ใหญ่ขึ้นมาจากหลังเก่านิดนึงแหละก็สำหรับวันนี้นะครับที่จะพาทุกคนมาดูนี่ ก่อนหน้านี้ผมก็วางแผนว่าปลูกพวกนี่มะพร้าวเอาไว้นะครับเผื่ออนาคตมีบ้านมีลูกมีอะไรก็จะได้แบบมีกินนะครับ มีมะพร้าวกินรอบๆบ้านนะครับ แล้วก็มีส้มโอ มีมะขามนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้างหลังนะครับ แล้วก็ บริเวณ ตรงข้างหน้านะครับ ตอนนี้ได้ทำการจัดสวน เป็นสวนแบบ จัดสวนก่อนปลูกบ้านอ่ะ ก็วางแผนไว้ว่าข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้ครับทุกคนนี่ นี่ครับผมได้มานะครับ เป็นที่ที่ รู้จักนะครับ แก ปล่อยให้ผมนะครับ ขายให้ผม500 บาทนะครับ ทั้งต้นนะครับทุกนี่ครับทั้งหมดนี้นะฮะ ไม่รวมก้อนหินนะคือ500 บาทนะฮะแกก็ขายมาให้ผม ผมก็เอ๊ะจะเอาไว้ที่ไหนดีนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับเอามาปลูกไว้ที่บ้านหลังใหม่เลย โดย ตรงนี้วางแผนไว้ว่าจะอยากให้มันเป็นร่ม แล้วก็มีดอกไม้มีจุดนั่งเล่นนะครับ ก็ต้นนี้ถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิดนะเป็นต้นจังนะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้นะครับที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยซื้อมาด้วย500 บาทนะครับไม่รวมก้อนหินนะครับ ก้อนหินเนี่ยคือแถวบ้านผมเยอะมากนะครับ ขอให้มีรถขนมาเนี่ยก็คือแบบสามารถเอามาประดับบ้านหรือทำเป็นรั้วได้เลยนะครับ แต่มันหนักนะครับ ไม่มีอะไรยกมาแล้วก็พอดีอันนี้มันติดมากับตรงที่ตอนที่เขาถมดินนะฮะเขาเอาก้อนหินมาให้ก้อนหนึ่งก็เลยโอเคเอามาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการปลูกรอบๆรอบๆนี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ ขุดมาตั้ง 2-3 วันแล้วเพิ่ง <laughs> มีเวลาปลูกนะทุกคนก็ประมาณนี้ก็คงจะโอเคนะครับ ในเรื่องบริเวณจัดสวนรอปลูกบ้านนะครับ บริเวณปลูกบ้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หันหน้าเข้าไปทำถนนใหญ่นะครับ ถนนใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผม ก็แล้วก็ตรงนี้บริเวณจะปลูกหญ้านะครับ บริเวณหญ้าตรงนี้ แล้วก็บ้านก็จะอยู่ประมาณเสมอนี้นะครับและยาวไปนู่นนะครับ ผมประมาณนี้แหละฮะบริเวณที่ จะอัปเดตที่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ งานก็ดำเนินการไปได้หลายอย่างนะครับ รวมทั้งนี่ตัดต้นยูคาเมื่อวานก่อนนะครับ ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ มันเหนื่อยมากนะครับ ตัดตอนที่ฝนตกด้วยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะอันนี้จะนำมาใช้ตอนที่ก่อสร้างทำเป็นตัวค้ำยันเสานะฮะก็เลยต้องใช้ตัวต้นพวกที่มันตรงๆนะฮะถ้าเกิดอันนี้คงไม่พอนะครับ คงได้ไปตัดไม้ไผ่มาเพิ่ม ตรงนู้น ที่ทุกคนเห็นนะครับ มันเป็นต้นข้าวนะครับ ที่มันมาจาก ดินนะครับ ที่เขามาถมให้นะฮะเขาไปขุดลอกหน้าดินนะครับ ตรงบริเวณทุ่งนาก็เลยได้เม็ดข้าวเม็ด ข้าวเปลือกมาด้วยนะครับ มันก็เลยเกิดตรงนู้นนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ บริเวณ ตอนนี้เห็นเหลืองๆก็คือจะเป็นข้าวนะครับ ที่กำลังที่จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวชาวบ้านก็คงได้เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ คงได้กินข้าวใหม่หอมๆนะครับ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับหอมมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะได้ฤกษ์ในการลงเสาเอกแล้วนะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตก ช่วงนี้คือ ลมหนาวนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ภาวนาอย่าให้ฝนมานะครับ ถ้าฝนมาเนี่ยเละแน่นอนนะครับรถ พวก6ล้อ หรือรถพ่วงที่ต้องบรรทุกไอ้ของหนักๆเข้ามาเนี่ยอาจจะเข้ามาไม่ได้นะครับ ต้องลำบากคนต้องแบกเข้ามา อันนี้ก็ต้องภาวนาอย่าฝนอย่าตกเลยนะครับ ขอร้องเอาสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะเพียงพอเท่านี้เดี๋ยวผมคงจะ เดินนิดๆหน่อยนะครับ ปรับสภาพ ปรับดินปรับอะไรให้มันเสมอนิดนิดหน่อยก็คงจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็สำหรับวันที่เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ น้องขวัญกำลังจะมานะครับ เพื่อที่จะมาขึ้นเสาเอกบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ ไม่ต้อง คนที่คิดถึงน้องขวัญก็คงจะได้ เจอน้องขวัญนะครับเร็วๆนี้นะครับยังไงก็อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ในการสร้างบ้านในการที่จะ สร้างนะครับอาณาจักรของผมกับน้องขวัญนะครับก็เป็นครอบครัวนะครับ ซึ่งหลายๆ คนคงจะเสียดายเนาะว่าเอ๊ะผมมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่นู่นแล้วเนี่ยทำไมได้มาสร้างที่นี่นะครับ ที่นี่นะครับบอกเลยไม่แพ้กันนะครับ ทุกคนมันทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะคือมีครอบครัวมีอะไรมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ที่เราเป็นอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถที่ใช้แบบเดิมๆหรือให้อีกคนหนึ่งที่เข้ามาให้ทำตามเราเป็นแบบเราทั้งหมดมันคงเป็นไปไม่ได้ เราต้องมีการปรับเปลี่ยนจูนเข้าหากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้องมาอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อที่เราตกลงกันคุยกันกับน้องขวัญนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดี คลิปนี้สวัสดีครับ